หลังจากที่กลุ่มของชัยวรมันที่8คือพ่อของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีวาสนาได้ครอง บัลลังก์เมืองพระนครได้ ความคับแค้นความชิงชัง เขาเรียกความอคติเนี่ย มันก็เกิดเพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้ เขาเรียกพี่น้องร่วมสายเลือดเนี่ย แต่ว่าอยู่คนละเมืองเนี่ย ต่างก็เป็นศัตรูกันทางใจ ทีนี้ชัยวรมันที่7พอแต่หลังจากที่ท่านได้ขึ้นครองอำนาจแล้วเนี่ย ท่านก็ฟูมฟัก เขาเรียกแผ่นดินของศาสนา คือหวังว่าจะให้ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ที่นี้ความใหญ่ของชัยวรมันที่7นั้นเนี่ย คือท่านปรารถนาให้มันใหญ่โดยที่ว่าไม่ได้ศึกษาหารือเนี่ยพวกสัตว์พวกพราหมณ์เลยอ่ะ ท่านก็สร้างเขาเรียกว่า ท่านทนุบำรุงศาสนาพุทธเนี่ย แบบเขาเรียกว่าแบบข้ามหน้าข้ามตาพราหมณ์ จนเป็นเหตุทำให้พราหมณ์ในราชสำนักเนี่ย ซึ่งเคยรับใช้ชัยวรมันที่6มาแล้วเนี่ยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่าพราหมณ์นี่เขาไม่ใช่ฤาษี ถ้าฤาษีเนี่ยท่านมีตบะท่านเป็นคนที่ละกิเลส แต่พราหมณ์นี่ก็เหมือนกับว่าปุโรหิตนะ เป็นคนที่คอยดูฤกษ์ดูยาม เป็นคนที่ถวายรายงาน คอยให้สติปัญญาแก่กษัตริย์ ที่ปกครองแผ่นดินน่ะ ทีนี้พราหมณ์ในราชสำนักเนี่ยมันก็มากนะมันหลายคน เขาก็มีหัวหน้าพราหมณ์บริวารพราหมณ์ และก็คนรับใช้พราหมณ์ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเงินเดือน ล้วนแล้วแต่ได้รับความสนับสนุน จากราชสำนัก และบางครั้งก็มีบทบาท บางครั้งก็ได้รับค่าสวยค่าบำเหน็จ หรือว่า ค่าสะดวกสบาย จากไอ้เงินภาษีจาก เขาเรียกว่าจากชุมชนนั้นๆว่าพราหมณ์คนนี้ มีความดีต่อราชสำนักแล้วเนี่ย ก็ขอให้ชุมชนนั้นๆเนี่ยอุปถากพราหมณ์ดูแลพราหมณ์กลุ่มนี้เนี่ย ตราบชั่วอายุไข ทีนี้พราหมณ์ในราชสำนักในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจหรอก
ทำบุญ
เพราะว่ามีหน้ามีตาอยู่ในสังคม
อาจารย์บอกให้นั่งก่อน
แต่พอแต่ชัยวรมันที่ 7ท่านขึ้นครองอำนาจแล้วเนี่ย ท่านก็รวบ อำนาจทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในมือของท่าน และบวกกับตัวท่านนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นเลิศ และก็เข้าออกนักเจรจานักหว่านล้อมคนได้ และอีกมีน้ำซ้ำท่านมี เขาเรียกว่าทหารเอก ทหารคู่ใจ ทหารจงรักภักดี ซื่อสัตย์ยอมตายแทนท่านเนี่ย ก็มีมากมาย แต่ทหารเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ตั้งแต่ ปราสาทตามันโตตามันทมเนี่ยขึ้นไปยังสุโขทัย ไปจังหวัดกาญไปสกลนครไปลพบุรีไปเพชรบุรี คือทหารเหล่านี้บุคคลเหล่านี้เนี่ย บุคคลเหล่านี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ สนิทชิดเชื่อกันกับชัยวรมันที่ 7ด้วยทั้งสิ้น แล้วชัยวรมันที่ 7เนี่ยจะไม่เอาใคร มาเป็นทหารเอกมาเป็นทหารคู่กาย เพราะว่าชัยวรมันที่ 7นั้นเนี่ย รากเหง้าของท่านจริงๆเนี่ย ก็คือคนพิมาย ก่อนที่ท่านจะมาเป็นชัยวรมันที่ 7นี้เนี่ย ท่านก็เป็นเจ้าเมืองพิมายมาก่อน ฉะนั้นโลกของชัยวรมันที่ 7จึงเป็นโลกที่กว้าง แล้วก็ศาสนาพุทธน่ะก็เป็นศาสนาที่ถูกเผยแพร่ มาอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าบ้านฝาย ไม่ว่าจะเป็นพวกสีเทพไม่ว่าจะเป็นนาดูน ไม่ว่าจะเป็น นครพนม ไม่ว่าจะเป็นทั้งแถบตู้นทั้งแถบอู่ทองอ่ะ ศาสนาพุทธน่ะเผยแพร่มาอย่างแบบสมบูรณ์แล้วแหละ แต่บังเอิญว่าในช่วงนั้นเนี่ยไม่มีกษัตริย์ประเทศไทยไม่มีเจ้าเมืองที่แข็งแรง และก็ไม่มีใครที่จะมาเป็นตัวตั้งตัวตี พอที่จะผนึกกำลังเนี่ย ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยให้มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ ก็มีแต่เจ้าเมืองเล็กๆเจ้าเมืองเล็กน้อยเจ้าเมืองใหญ่น้อย ไปจนถึงเจ้าเมืองที่ว่าคุดคูอ้อมน่ะ ไอ้คุดคูอ้อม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 นี่เขาเรียกว่าเจ้าเมืองใหญ่นะนี่ คูชั้นเดียวไม่พอต้องไปคุดคูตัวที่สองอีก แล้วก็สร้างไอ้เขาเรียกว่าสร้างเรือนไทยหลังใหญ่ๆให้เจ้าเมืองอยู่ แล้วก็เปิดรับ แล้วก็เปิดต้อนรับพุทธศาสนา ช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยไอ้เขาเรียกว่าคนในประเทศไทยในช่วงนั้นเนี่ย ไม่ค่อย มีสงคราม และไม่มีการลุกรานกันแบบเอาตายเอาเป็นไม่มี เพราะแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน ชุมชนใครชุมชนมัน และไม่มีใครจะมาทะเลาะวิวาทกัน มันเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนาที่ มีความสุขที่สุดในช่วงนั้น ซึ่งในขณะนั้นชัยวรมันที่ 7ท่านเป็นเจ้าเมืองตัวเล็กๆของเมืองพิมายเนี่ย แล้วก็ ท่านก็ไปสนิทชิดเชื่อกันกับ ภิกษุในพุทธศาสนา ท่านคงจะไปรับคำสอนของพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยตอนที่ ท่านเป็นเจ้าเมืองน้อยๆอยู่ แต่ว่าด้วยบุญกุศลอะไรไม่รู้ ทำให้ท่านนั้นเนี่ย เดินทางไปเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองพระนคร ข้ามหัวอาทั้งสองคนโดยที่ว่าไม่เห็นไอ้อาสองคนอยู่ในสายตาเลย คือเจ้าทัดกับเจ้าทมเนี่ย และบังเอิญว่าเจ้าทัดกับเจ้าทมเนี่ยเป็นเจ้าเมืองที่ไม่มี วิชาอาคม และไม่เก่งไสยศาสตร์เวทมนต์ด้วย วิชาอาคมก็ไม่มีไสยศาสตร์เวทมนต์ก็ไม่มี แล้วก็ตำราทายทักก็ไม่มี ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ออกรบปราบกบฏก็ปราบแบบคนไม่มีดวงดาวอ่ะ ปราบแบบคนที่ไม่มีไอ้ คือไม่มีฮวงจุ้ยอ่ะไม่มีโงเห้งอ่ะ ในที่สุดก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ท่านทั้งสองนี้เนี่ย แพ้ภัย หอบสังขารที่บอบช้ำมาให้ชาวเมืองเนี่ย ได้เห็นสารรูปว่าการไม่คว่ำบอดการศึกษาการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าการจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ และเป็นนักบริหารที่กุมชะตาชีวิตคนเนี่ย มันควรจะมีเอาอะไร เอาไว้เป็นเครื่องมือเอาไว้เป็นอาวุธประจำกายบ้างเนี่ย ไอ้นี้นี่แหละเจ้าทมกับเจ้าทัดนี่แหละ แกก็จะอายุขนาดนั้นแล้วเนี่ย ดันไม่สนใจไม่ศึกษา เพราะแต่พี่ชายก็คือชัยรมันที่ 6ท่านสวรรคตแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าไปไม่เป็นเลย ทีนี้ชัยวรมันที่ 7นั้นเนี่ย มาสมัยตอนท่านนี้นี่เป็นเจ้าพญาเนี่ย ก็ด้วยฟ้าดินลิขิตอะไรก็ไม่รู้ หรือเป็นเพราะว่าไอ้เมืองพิมายนี่นะมันไม่มีสงครามท่านก็เลยศึกษาแต่เรื่องเหล่านี้นี่ วิชาอาคมไสยศาสตร์เวทมนต์ การดูฮวงจุ้ยนี่ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ท่านนั้นเนี่ย คือ มีครบองค์ประกอบ หนึ่งเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่กุมชะตาชีวิตคน และสร้างฟ้าได้ฟ้าสร้างดินได้ดินสร้างน้ำได้น้ำมันอยู่ในตัวคนเดียวของ คนที่ชื่อชัยวรมันที่ 7พอหลังจากนั้นชัยวรมันที่ 7นี้ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะ มันไม่ได้ง่าย ท่านเคยเล่าให้ฟังอ่ะ สมัยตอนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย วันหนึ่งท่านได้ขึ้นครองราชย์ใหม่ๆปั๊บ เขาเรียกว่ากษัตริย์ไฟแรงหรือเปล่าท่านเรียกประชุมเนี่ยอำบงอำมาตย์ข้าราชบริพารทุกคนเลยในเมืองนั่นเนี่ย แต่ว่าพี่น้องสองคนนี้เขาไม่มาดอก เขาเรียกว่าเจ้าทัดกับเจ้าทมนี่เขาไม่มาดอก เขาก็อยู่วังใครวังมัน แต่วังของเจ้าทัดกับเจ้าทมนู้นคนละ100 กิโลนู่นนะ ถ้าจะไม่พอใจรบมาถ้าจะขี่ม้ามากระทืบชัยวรมันที่ 7นี่นะ เขาเรียกว่าม้าก็เหนื่อยหอบพอแรงอยู่แล้ว ต่อให้กินข้าวเต็มพุงมาเถอะ ถ้าหอบสังขารมา100 กิโลยังไงก็หิวอีก นี่แหละ ทีนี้กษัตริย์หนุ่มไฟแรงเนี่ยก็เลยเรียกประชุม ชาวเมืองจำนวนมาก อยู่ที่ลานพระลานหลวง เมืองนครธม ทีนี้ไอ้พวกทหารต่างๆพวกประสบนิกรมันก็มาก พี่น้องก็รอบข้างเลยนะ แต่ทีนี้ท่านก็ยืนทำมืออย่างเงี้ย เราจะให้คนทั้งโลก เดินทางมาบนแผ่นดินของเรา เราจะให้คนทั้งโลก รู้การมาของเราครั้งหนึ่งในชีวิต นี่คือชัยวรมันที่ 7สามคำนี้น่ะ มันไม่เคยมีใครพูดมาก่อนน่ะ หรือว่าจะมีกษัตริย์ขอมคนใดคนหนึ่งก็พูดนี่ แต่ว่า สองหูของหลวงพ่อเนี่ยได้ยิน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ภาษาหรอกเพราะเราตัวเล็กน้อยท่านตัวใหญ่ ช่วงนั้นท่านอายุ25 ปีนะ ท่านได้ขึ้นครองราชย์แล้วทั้งนี้ก็ยังตัวน้อยๆอยู่เลย ยังกำลังวิ่งเล่นอยู่เลย คนทั้งหลายนี่เนี่ย ได้เห็นท่าน เนี่ยยกมือแล้วก็เปล่งวาจาอย่างนี้เนี่ย โอ้โหมันเหมือนกับว่า ได้รับชีวิตใหม่ มันเกิดความฮึกเหิม มันทำให้คำพูดของท่านมันมีมนต์เสน่ห์ ฟังแล้วมันไม่อยากตาย ฟังแล้วมันอยากจะไปสกัดหินตีทั้งวันทั้งคืนน่ะ เพื่อนำเอาหินเนี่ยมาสร้างนครเขาเรียกนครบายอนเนี่ย ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดน่ะ แต่การก่อสร้างในครั้งนั้นเนี่ย ตัวหลวงพ่อเองก็ไม่ได้ค่อยได้อยู่หรอกแต่จะอยู่ในช่วงเล็กๆก่อน แต่ทีนี้หลังจาก ท่านปกครองเมืองมาเนี่ย นะ ทีนี้ฤาษีกับพราหมณ์เนี่ยมันก็แบ่งออกกันเป็นสองฝ่าย พราหมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าปุโรหิตหรือว่าเขาเรียกว่าราชครู หรือว่าพ่อครูเนี่ย แต่ในคนไทยเขาก็เรียกว่าราชครู แต่ว่าในภาษาขอมเขาเรียกว่าพ่อครู คือง่ายๆอ่ะ แต่ว่าถ้าในเขาพูดตามราชสำนักเขาเรียกว่าพราหมณ์ แต่พราหมณ์เหล่านี้ก็ไม่มีครอบครัวนะไม่มีลูกไม่มีเมีย เป็นคนที่เก่งมาก เก่งเกี่ยวกับเรื่องของการ เก่งเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องการบริหาร แต่พราหมณ์จะเก่งขนาดไหนก็ช่าง เวลาจะประกอบพิธีความเป็นมงคลเนี่ยพราหมณ์เป็นคนที่หาฤกษ์ แต่ฤาษีเป็นคนชยันโต เขาเรียกเป็นคนที่ สวดมนต์ยติอะไรต่างๆนี่ ฤาษีท่านจะเป็นคนที่ทำหน้าที่ พอชัยวรมันที่ 7ท่านขึ้นครองราชย์เต็มตัวแล้ว ท่านก็ ไปเชิญชวน ให้ภิกษุสงฆ์เนี่ย จำนวนมากมีทั้งพระเถระน้อยเถระใหญ่ เข้ามาเมืองพระนคร เปิดศาลาใหญ่เลยต้อนรับให้ท่านนั้นเนี่ยได้บริโภคอาหาร แล้วก็ทำกันแบบไม่ขาดเลยทำแบบเป็นล่ำเป็นสันเลย แล้วก็ปิดวังทำด้วยนะ แล้วไม่ให้พราหมณ์นี่เข้าไปวุ่นวายด้วยนะ ทีนี้พราหมณ์พอแต่เห็นพฤติกรรมของชัยวรมันที่ 7เนี่ย เปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้อ่ะ พราหมณ์นี้ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็เลยกระแนะกระแหนงว่า บัลลังก์ที่ท่านอยู่เนี่ยและแข็งแรงมาได้อยู่ทุกวันนี้น่ะ มันเป็นการดำริและเห็นชอบ จากพราหมณ์แล้วทั้งสิ้น ทำไมถึงไม่เห็นประโยชน์ของพราหมณ์ ยกย่องพราหมณ์เหมือนเดิม ปฏิบัติต่อพราหมณ์ แต่ท่านกลับเดินตรงกันข้าม เดินทวนกระแส ไม่ยึดหลักโบราณ การ จะพูดยังไงก็ช่าง ชัยวรมันที่ 7 ก็หูไปหน้าตาไปไร่ ไม่สนใจใครล่ะ ไม่สนใจใคร ทีนี้ก็มีพราหมณ์อยู่คนหนึ่งเนี่ย ท่านคงจะคงแก่เรียมนี่แหละแต่ฤาษีเขาไม่พูดหรอก เพราะฤาษีนี่เป็นคนที่มีศีลมีธรรม เป็นคนที่ไม่พูดมากอ่ะ พราหมณ์ท่านก็เลยพูดว่า ถ้าท่านยังปฏิบัติตัวอย่างนี้เนี่ย คอยดูเถอะนะอีกไม่นานหรอก บัลลังก์ของพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยจะล่มสลาย <coughs> ทีนี้ พราหมณ์ผู้คงแก่เรียนเนี่ยคงจะรู้อะไรมัน คงจะรู้อะไรดีแหละ พราหมณ์ท่านถึงพูดอย่างนี้ แต่บังเอิญว่าชัยวรมันที่ 7 เนี่ย ท่านก็ไม่ได้ไปสนใจ พราหมณ์นี่ก็หัวงอกแล้วผมเผ้าก็ยาวแล้วเนี่ย ชัยวรมันที่ 7 อายุ25 ปีแต่กลับไม่ฟังพราหมณ์เนี่ย ท่านก็ต้องมีเหตุผลของท่านเนี่ยนะ ท่านก็คงมีเหตุผลของท่านอยู่แหละ ในที่สุด เจ้าทมซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของชัยวรมันที่ 7 เนี่ย ซึ่งกำลังค้นหาอยู่ว่า ไอ้กษัตริย์ส้มหล่นอย่างชัยวรมันที่ 7 น่ะมันโผล่มาได้ยังไง แล้วมันโผล่แบบไหนไอ้ห้าหัวเมืองมันยอมสโลลาบได้ มันไม่ต้องรบราฆ่าฟันกันเลยแม้แต่สักดาบเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง แล้วอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ห้าหัวเมืองอยู่ทั้งแถบประเทศลาวเนี่ย ยอมจำนน แล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกมาเป็นเมืองขึ้นเหมือนเดิม ซึ่งเจ้าทมเนี่ยสงสัยมานาน พยายามจะล่วงรู้ถามว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น ทำให้ชัยวรมันที่ 7นั้นเนี่ยกลายมาเป็นบุคคลผู้ชนะ กลุ่มกบฏ โดยที่ว่าไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อ และมันก็สมเหตุสมผลที่บุคคลผู้ปราบกบฏได้จะต้องขึ้นบัลลังก์เนี่ย มันเป็นความสมบูรณ์ที่สุด ในการที่จะมาตอบคำถาม จากญาติทั้งหลายจากทหาร จากกองทัพใหญ่ด้วย ที่ทหารเขาไม่สงสัย เครือญาติพี่น้องไม่สงสัย แต่ไปสงสัยอยู่เจ้าทมนี่แหละกับเจ้าทัดนี่แหละ ที่แกสงสัยอยู่ว่า แล้วอยู่ๆม้ามืดเนี่ยมันกระโดดข้ามไอ้กฎมนเทียนบานไปได้ยังไงอ่ะ ทั้งที่กฎมนเทียนบานเนี่ย เขาห้ามว่าพ่อกับลูกเนี่ย ห้ามขึ้นบัลลังก์ซ่อนกันเกิน2 คน มันกระโดดข้ามไปได้ยังไง ในที่สุดกฎมนเทียนบานก็เลยเป็นแพะรับบาปเลยไม่มีเหตุและผลเลยนอนตายอยู่ ในพานเลย ทีนี้เจ้าทมเนี่ย ก็มีแต่เสียงคำครวญว่า ทำไมบัลลังก์เนี่ยจะมาถึงเราแล้วเนี่ย แต่กลับถูกกระชากออกไปด้วยหลานของเรา และมันไม่ใช่หลานใหญ่หลานโตกันไหน นู่นเป็นเจ้าเมืองอนุบาลเจ้าเมืองกิ๊กก๊อกเนี่ยอยู่เมืองพิมายด้วย ถ้ามันเป็นหลานของเราเนี่ยครองเมืองพระนครเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเคียงบ่าเคียงไหล กับชัยวรมันที่ 6เนี่ยเราก็จะ ไม่คิดอะไรมาก เพราะว่ามันถอดแบบมาจากเจ้ามาจากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไอเนี่ยพ่ออยู่นี่ลูกอยู่นู่น การรบก็ไม่เคยรู้จักกันต่างคนก็ต่างอยู่กันคนละหัวบ้านหัวเมืองเนี่ย แต่อยู่ๆมันกระโดดขึ้นมาเนี่ย เหนือกฎมนเทียนบานได้ยังไง ในที่สุด เจ้าทมนี่ก็เกิดความคับแค้นใจ คือพยายามหาวิธีการว่า ชัยวรมันที่ 7เนี่ยเราเห็นมาแต่น้อย ตื้นลึกหนาบางอะไรต่างๆมาเนี่ยเราก็พอมองออก เราจะลอบปลงพระชนใส่ยาพิษ อะไรก็น่าจะย่อมได้แล้วแหละ ก็ปรากฏว่าการนั่งบัลลังก์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นั้นเนี่ย มันเป็นการนั่งบัลลังก์อยู่บนความชิงชังอันร้ายกาจของเจ้าธม พ่อของชัยวรมันที่ 7และมันก็จะต้องพาเขาเรียกว่า ฟ้า ยาพิษ ลอบปลงพระชน อยู่ตลอดเวลา แต่ทีนี้เนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย ชัยวรมันที่ 7เนี่ยไม่ระคายผิว วิชาอาคมไสยศาสตร์เวทมนต์ทำลายท่านไม่ได้ จนบางที พราหมณ์เนี่ย รู้ข่าวอยู่แล้ว ว่าชัยวรมันที่ 7เนี่ยยังไงก็ต้องโดนกระทืบแน่แหละไม่วันใดก็วันหนึ่ง พราหมณ์นี่ก็เลยไปถามฤาษี เพราะว่าพราหมณ์นี่ไม่เก่งเท่าฤาษีนะ เพราะว่าพราหมณ์นี้เนี่ยอ่านตำราแต่ฤาษีนี่เขานั่งฌานนั่งญาณ พอไปถามฤาษีฤาษีใหญ่เนี่ย ฤาษีใหญ่ก็เรียกฤาษีน้อยแล้วก็เรียกพราหมณ์มา บอกว่า คือมันน่าจะเป็นการ มันน่าจะ เป็นสิ่งที่แปลกสำหรับ เขาเรียกว่าหลักของการบริหาร